สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NBT News นะคะ ประจำวันอังคารที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณสถานุณพัทลุงและดิฉันพัชชา
ครับ
ภัทรเดชาธรรมค่ะ
สำหรับการเมืองนะครับประเด็นที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะดูวุ่นที่สุดนะครับก็คือตำแหน่งประธานสภาเพราะว่าวันนี้นะครับที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยสสส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงเห็นว่าตำแหน่งนี้เนี่ยควรจะเป็นของฝั่งเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวทางคณะเจรจาของเพื่อไทยเนี่ยก็จะคุยกับก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งก็จะนำประเด็นนี้แหละเข้าสู่การพูดคุยด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็ถือว่ามีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะครับแต่หลายฉากทัศน์เองดูตอนนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่สำหรับก้าวไกลโดยเฉพาะวันเปิดประชุมสภาแล้วก็วันที่จะโหวตอันดับแรกก็คือประธานสภานะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีการจับตามอง เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยตัวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลนำสสทั้งหมดมารายงานตัวนะคะ
ครับ
ก็คือ 150 คนทีนี้เนี่ยมันก็มีการจับตามองเรื่องของการเดินเข้ามา เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยรายชื่อประธานสภาก่อนหน้านี้มีรายชื่อทั้งหมด3ท่านแต่ณตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเป็นไปได้เนี่ยจะอยู่ที่1ท่านนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนค่ะเรื่องของการรายงานตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่
ครับ ครับ ครับ
26 วันนี้เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะบรรยากาศคึกคักพอสมควรค่ะเพราะว่ามีสสใหม่ตบเท้าเข้ามารายงานตัว 487 คนจาก 499 คนก็ยังคงเหลืออีก 12 คนยังไม่ได้มารายงานตัวนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานค่ะว่าวันนี้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะโดยเฉพาะช่วงเช้าที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลก็นำสสพรรคก้าวไกลค่ะสวมเสื้อยืดสีขาวระบุข้อความว่าเราคือผู้แทนราษฎรเรามาจากประชาชนอีก 149 คนตบเท้าเข้ารายงานตัวพร้อมเพรียงรวมตัวของคุณพิธาด้วยเนี่ยก็คือเป็น 150 คนนะคะ
ครับ
ท่ามกลางความสนใจของบรรดากองทัพสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวเป็นจำนวนมากรวมไปถึงข้าราชการสภาแม่บ้านรัฐสภาที่เป็นแฟนคลับของคุณพิธาด้วยรวมถึงก็เป็นแฟนคลับของพรรคก้าวไกลด้วยนะคะที่มาติดตามให้กำลังใจนอกจากนี้ยังมีนางสาววชิราพรกาญจนะสสสุราษฎร์ธานีพรรครวมไทยสร้างชาติที่วันนี้ก็เดินทางมารายงานตัวในช่วงบ่ายนะคะถือว่าเป็นคนสุดท้ายของการรายงานตัวในวันนี้ สรุปยอดสสที่มารายงานตัวตลอดทั้งวันนะคะคุณผู้ชมรวมทั้งสิ้นค่ะ 151 คน แบ่งเป็นพรรคก้าวไกล 150 คนพรรครวมไทยสร้างชาติ 1 คนค่ะ รวมทั้งหมด 8 วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 27 มิถุนายน มีสสมารายงานตัวแล้วทั้งสิ้น 487 คนจากทั้งหมด 499 คน ยังคงเหลือสสที่ยังไม่มารายงานตัวอีก 12 คนนะคะ ก็คือพรรคชาติไทยพัฒนาที่จะเดินทางมารายงานตัวในวันพรุ่งนี้เวลา 10:45 น.อีกจำนวน 8 คนค่ะนำโดยนายวราวุฒิศิลปะอาชา สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคและนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ นายประพัฒน์โพสุทน นายสรชัดสุจิต สสสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ
นายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ นายสุประโชคศรีสุขจร นายอนุชาสะสมทรัพย์ สสนครปฐม รวมไปถึงนายอนุรักษ์จุรีมาศ สส101ค่ะ ส่วนอีก 4 คนที่ยังไม่มารายงานตัวของพรรคเพื่อไทย 1 คนก็คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สสบัญชีรายชื่อ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติมี 3 คนค่ะที่ยังไม่มารายงานตัว ก็คือนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคหม่อมหลวงชโยธิกฤดากร และนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา สสบัญชีรายชื่อ ซึ่ง 2 คนสุดท้ายนะคะมีรายงานข่าว
อืมครับ อืม
บอกว่าจะยื่นใบลาออกหลังจากเข้ารายงานตัวนะคะ ที่จะเปิดทางให้กับคุณอนุชาบูรพชัยศรีและนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์สสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 14 และ 15 เข้ามาเป็นสสแทน
เหมือนว่าจะคุยกันลงตัวด้วยแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
คุณเสกสกลแล้วก็ตอนนี้คุณอนุชาซึ่งตอนนี้เป็นโฆษกรัฐบาลอยู่จะได้มาเป็นสสแทนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือต้องบอกว่ามีหลาย ๆ ท่านอาจจะงงกับเรื่องของจำนวนสสที่มารายงานตัวนะพี่นุคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสสต้องมา
ครับ
500 คน แต่ตอนนี้มีรายงานข่าวว่ากลายเป็น
อืม
499 คนใช่ไหมคะพี่นุ
อืม คือหนึ่ง